สรุปข่าวลือตลาดซื้อขายนักเตะประจำวันที่ สิบเจ็ด เดือน สาม ปี สองห้าหกแปด นะครับ มากันที่เรื่องแรกครับ กระแสข่าว gossip เกี่ยวกับสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ ตามรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์ระบุออกมาว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับได้รับทราบเกี่ยวกับโอกาสการดึงตัวโจบเบอร์ลิงแฮมออกจากซันเดอร์แลนด์ในตลาดซัมเมอร์นี้นะครับสำหรับกองกลางรายนี้นะครับวัยเพียงแค่ สิบเก้า ปี แล้วก็มีโอกาสที่จะตามรอยพี่ชายของเขานะครับที่ณปัจจุบันเนี่ยอยู่กับเรอัลมาดริดนะครับผลงานภาพรวมอยู่ในทิศทางที่ดีนะครับมีฟอร์มที่น่าประทับใจทำให้ไปเข้าตาทั้งท็อตแนมสเปอร์แล้วก็เชลซีรวมไปถึงอีกหลายทีมในลีกอังกฤษเช่นเดียวกันนะครับตามรายงานล่าสุดครับมีการระบุออกมาว่าซันเดอร์แลนด์อาจจะมีการปล่อยนักเตะรายนี้เพียงแค่ ยี่สิบ ล้านปอนด์ซึ่งเรื่องของเม็ดเงินอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้ถ้าเกิดซันเดอร์แลนด์ได้เลื่อนชั้นขึ้นมาสู่เวทีสูงสุดของลีกอังกฤษในช่วงฤดูกาลหน้านะครับอาจจะมากกว่า ยี่สิบ ล้านปอนด์ก็ได้แต่ว่าเบื้องต้นอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านปอนด์เท่านั้นครับในเวลานี้ทางสเปอร์ก็ได้รับทราบเกี่ยวกับเรื่องราวดังกล่าวนะครับแล้วก็เรื่องของเม็ดเงินในการใช้ซื้อนักเตะรายนี้มาร่วมทีมให้ได้ในตลาดซัมเมอร์นะครับสำหรับศูนย์หน้าของยูเวนตุสอย่างดูซานวราวิชครับก็มีข่าวเชื่อมโยงกับหลายๆทีมในลีกอังกฤษแบบต่อเนื่องดาวเตะชาวเซอร์เบียรายนี้ครับกำลังได้รับความสนใจจากสโมสรเยอะแยะมากมายในพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับอย่างทางอาร์เซนอลครับก่อนหน้านั้นแอสตันวิลล่านิวคาสเซิลก็แสดงความสนใจเช่นกันและก็ล่าสุดก็คือท็อตแนมสเปอร์ครับที่แสดงความสนใจเชื่อกันได้ว่าค่าตัวของวราวิชครับอาจจะลดลงมาในตลาดรอบนี้หรือว่าในช่วงซัมเมอร์เหลือเพียงประมาณ ยี่สิบห้าจนถึงสามสิบ ล้านปอนด์เท่านั้นครับส่วนหน้ารายนี้ยิงไปแล้ว สิบสี่ ประตูในทุกรายการฤดูกาลนี้ครับแล้วก็กำลังเป็นที่สนใจของหลายๆทีมในลีกอังกฤษซึ่งปลายทางเนี่ยก็อาจจะมีการย้ายมาทีมใดทีมหนึ่งในลีกอังกฤษก็ได้ซึ่งสเปอร์ก็เป็นอีกหนึ่งทีมครับที่แสดงความสนใจแล้วก็มองถึงเรื่องของความเหมาะสมทั้งคุณภาพแล้วก็เม็ดเงินที่จ่ายเกี่ยวกับการดึงตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีมนั่นเอง อีกหนึ่งกระแสของทางท็อตแนมสเปอร์ครับตามรายงานออกมาจาก The Boy Hotspur ระบุออกมานะครับว่าท็อตแนมสเปอร์กำลังวางแผนที่จะยื่นข้อเสนอจำนวนเงิน สามสิบห้า ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวรายานอาดูริแบ็กซ้ายตัวเก่งของวูฟในตลาดซัมเมอร์นี้นะครับว่ากันว่าทางท็อตแนมสเปอร์ครับเตรียมแผนการที่จะนำเข้านักเตะรายใหม่ในตลาดซัมเมอร์นี้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็จะมีการปล่อยนักเตะออกจากทีมเยอะเช่นเดียวกันนะครับสำหรับรายานอาดูริก็มีการสร้างฟอร์มสร้างชื่อเสียงมาได้สักระยะหนึ่งแล้วเกี่ยวกับผลงานส่วนตัวนะครับถึงแม้ว่าผลงานภาพรวมของทีมจะไม่ดีก็ตามที่ผ่านมาครับทางนักเตะรายนี้ก็เป็นข่าวกับหลายๆทีมในลีกอังกฤษเช่นกันรวมไปถึงทีมนอกลีกอย่างเช่นลีกสเปนลีกอิตาลีก็มีข่าวเชื่อมโยงกับแบ็กซ้ายรายนี้นะครับสเปอร์ก็ต้องไปแข่งขันกับหลายๆทีมที่แสดงความสนใจแล้วก็พวกเขาเนี่ยวางแผนที่จะยื่นข้อเสนอเอาไว้แล้วนะครับสำหรับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างครับตามรายงานล่าสุดมีการระบุออกมานะครับว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับได้มีการตัดสินใจเลือกวิกเตอร์โอซิมเฮนเป็นผู้เล่นศูนย์หน้าในอุดมคติสำหรับการดึงเข้ามาร่วมทีมในตลาดซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับโดยที่ทางนักข่าวชาวอิตาลีอย่างนิโคโลเซอร์คารินีมีการระบุว่าค่าใช้จ่ายสำหรับการดึงนักเตะรายนี้อยู่ที่ประมาณ หกสิบสามจุดสอง ล้านปอนด์นะครับแมนยูก็พร้อมที่จะทำทุกวิถีทางในการดึงนักเตะรายนี้มาสู่ทีมนะครับแมนยูอาจจะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ทุ่มเม็ดเงินมหาศาลได้แต่แมนยูสามารถทำได้ครับถ้าเกิดพวกเขามีการขายนักเตะหรือปล่อยนักเตะที่ไม่ได้ใช้ออกจากทีมเพื่อจัดการเกี่ยวกับบัญชีทางด้านการเงินในตลาดซัมเมอร์นะครับนอกจากแมนยูแล้วนะครับยังมียูเวนตุสอาร์เซนอล เปแอสเชที่แสดงความสนใจโอซิมเฮนเช่นเดียวกันนะครับถือว่าไม่ใช่ดีลที่ง่ายเลยสำหรับฝั่งของปีศาจแดงตามรายงานออกมาจากโรมาโน่ครับมีการระบุออกมาว่าทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ลิเวอร์พูลต่างพากันแสดงความสนใจไทเลอร์ดริบบิงแนวรุกดาวรุ่งของเซาแธมป์ตันแล้วก็มีการติดตามสถานการณ์นักเตะรายนี้อย่างใกล้ชิดนะครับนักเตะรายนี้ครับพูดถึงในเรื่องของฟอร์มส่วนตัวซีซั่นนี้ถือว่าทำได้ถือว่าเข้าตาทีมใหญ่ๆที่แสดงความสนใจมากเลยทีเดียวนะครับถึงแม้ว่าผลงานภาพรวมของทีมเนี่ยจะรั้งอันดับสุดท้ายของตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็ตามแต่ผลงานส่วนตัวดันไปเข้าตาหลายๆทีมอย่างที่บอกกันไปนะครับซึ่งก็มีหลายทีมครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาที่แสดงความสนใจแต่ว่าหลักๆเนี่ยก็ต้องยกให้เป็นทางทัพปีศาจแดงแล้วก็หงแดงครับที่เป็นทีมตัวเต็งที่ได้มีการส่งแมวมองไปจับตาดูฟอร์มนักเตะรายนี้แบบโดยตรงมาแล้วหลายต่อหลายครั้งนะครับนี่คือรายงานจากโรมาโน่ที่คอนเฟิร์มกันออกมาหลังจากที่แมนยูครับพลาดการคว้าตัวโจวานนี่เควนด้าแต่แมนยูก็ยังมีอีกหนึ่งทางเลือกที่แมนยูมีการส่องฟอร์มแล้วก็แสดงความสนใจเป็นนักเตะจากลีกโปรตุเกสเช่นกันนั่นก็คือโรเจอร์เฟอร์นันเดสแบ็กของทางบราก้านั่นเองซึ่งนักเตะรายนี้ก็เล่นได้หลากหลายครับทั้งวิงแบ็กแล้วก็พื้นที่เกมรุกนะครับคล้ายๆกับเควนด้านั่นแหละตามรายงานที่มีการระบุกันออกมาครับก็คือทางโรเบนอมอริมแล้วก็ทีมงานเบื้องบนของทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมีการหารือกันมานานหลายเดือนเกี่ยวกับการดึงตัวเควนด้าครับแล้วก็พยายามที่จะทำทุกวิถีทางแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยดีลมันก็ไปเกิดขึ้นกับฝั่งเชลซีมากกว่าแต่ทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับแล้วก็ได้มีการมองหาทางเลือกอื่นๆที่เป็นนักเตะอายุน้อยอนาคตไกลแล้วก็สเปคใกล้เคียงกับเควนด้ามีความคล้ายกันนั่นก็คือโรเจอร์เฟอร์นันเดสในลีกเดียวกันนั่นแหละที่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่แมนยูแสดงความสนใจเช่นกันอย่างที่บอกกันไปนะครับว่ากันว่าเรื่องของเม็ดเงินในการย้ายทีมก็น่าจะไม่แรงเกินไปเช่นกันนะครับอาจจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม ล้านปอนด์ซึ่งก็น่าจะต่ำกว่าทางฝั่งของเควนด้าเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับส่วนเรื่องราวของทางเชลซีนะครับทางโรมาโน่มีการระบุออกมานะครับว่าเชลซีเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขหรือทำให้บัญชีทางด้านการเงินเนี่ยคล่องตัวขึ้นในตลาดซัมเมอร์นี้เชลซีเองก็ มีเรื่องของการเตรียมซื้อนักเตะรายใหม่เข้ามาสู่ทีมนะครับอย่างเช่นในตำแหน่งศูนย์หน้าก็มีความสำคัญที่ทางเชลซีต้องการทั้งศูนย์หน้าแล้วก็ตัวเรมเซ่นเป็นตำแหน่งที่สำคัญมากถึงแม้ว่าจะมีการพึ่งเซ็นเควนด้าแล้วก็เอซูโกเข้ามามีการประกาศเมื่อไม่กี่วันก่อนก็ตามนะครับแต่ดีลดังกล่าวที่บอกมาก็คือเป็นดีลในเรื่องของอนาคตละนะครับแต่หลักๆเนี่ยก็คือตำแหน่งศูนย์หน้านี่แหละที่เชลซีต้องการมากที่สุดแล้วก็น่าจะเป็นตัวหลักตัวท็อปด้วยนะครับก่อนที่จะซื้อครับเชลซีจำเป็นที่จะต้องมีการปล่อยนักเตะออกจากทีมหลายคนพอสมควรนะครับอาจจะสักประมาณ เจ็ดถึงแปด คนโดยเร็วที่สุดนะครับเพื่อทำให้ภายในสโมสรมีการใช้เงินที่คล่องตัวขึ้นให้เรื่องของรายรับรายจ่ายมันมีความสมดุลยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันนะครับก็ถือได้ว่าเชลซีเป็นอีกหนึ่งทีมครับที่เตรียมมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญครั้งใหญ่ในตลาดซัมเมอร์นี้ส่วนสโมสรลิเวอร์พูลครับตามรายงานล่าสุดออกมาจากเดอะมิเรอร์ครับลิเวอร์พูลพร้อมที่จะเปิดศึกนอกสนามกับนิวคาสเซิลในการแย่งตัวมาร์เกฮีจากทางคริสตัลพาเลซในตลาดซัมเมอร์นี้นะครับว่ากันว่าทางลิเวอร์พูลอาจจะเป็นจุดหมายปลายทางที่น่าสนใจที่สุดของมาร์เกฮีนะครับนักเตะเองก็พร้อมที่จะเปิดใจสำหรับการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เช่นกันโดยก่อนหน้านั้นครับนิวคาสเซิลพยายามที่จะทำทุกวิถีทางนะครับในการดึงตัวนักเตะรายนี้นะฮะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็อาจจะมีการพูดคุยเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวที่ไม่ลงตัวทำให้ดีลดังกล่าวก็ล่มมาโดยตลอดแต่ทางนิวคาสเซิลก็ยังคงมีความพยายามครับที่จะกลับมาล่าตัวนักเตะรายนี้อีกครั้งในตลาดซัมเมอร์แต่ตอนนี้ไม่ใช่นิวคาสเซิลทีมเดียวแล้วนะครับยังมีลิเวอร์พูลที่แสดงความสนใจเช่นกันแล้วก็อาจจะมีอาร์เซนอลนะครับซิตี้ที่พร้อมที่จะเข้ามาร่วมวงในการดึงตัวนักเตะรายนี้เช่นกันในตลาดซัมเมอร์นี้นะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยเขายกให้เป็นลิเวอร์พูลแล้วก็ทางนิวคาสเซิลนี่แหละที่มีโอกาสเป็นไปได้ซึ่งทางลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังมองหากองหลังตัวกลางรายใหม่ในแบบระยะยาวเข้ามาสู่ทีมโดยพอดีในตลาดซัมเมอร์นี้นะครับตามรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์นะครับมีการรายงานออกมาว่าลิเวอร์พูลกำลังพิจารณายื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวปีกวัย สิบแปด ปีของนอตเจรันซึ่งได้รับการยกย่องว่ามีความคล้ายกับอายันร็อบเบนแนวรุกระดับตำนานของบาเยิร์นแล้วก็ทีมชาติฮอลแลนด์นั่นเองนะครับตามรายงานระบุเพิ่มเติมนะครับว่าลิเวอร์พูลอาจจะคว้าตัววัลเล่อาเกลี่มาเป็นตัวแทนของซาร่าหากว่าซาร่าตัดสินใจย้ายออกจากทีมลิเวอร์พูลในช่วงเร็ววันนี้นะครับนักเตะรายนี้ครับเป็นนักเตะอายุน้อยพรสวรรค์สูงนะครับแล้วก็ผลงานที่ผ่านมาเจ้าตัวยิงไปหกประตูทำอีกห้าแอสซิสต์จากการลงสนามยี่สิบสามนัดในทุกรายการฤดูกาลนี้ครับสำหรับในรายของวัลเล่อาเกลีที่มีข่าวเชื่อมโยงล่าสุดส่วนในรายของเลียมดีแลบนะครับตอนนี้ทางนิวคาสเซิลก็ได้มีการเล็งเลียมดีแลบเอาไว้เป็นตัวแทนของอีซักนะครับซึ่งมันก็เชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลเช่นกันเนื่องจากว่าทางลิเวอร์พูลได้มีการวางตัวอีซักไว้เป็นเป้าหมายหลักในตลาดซัมเมอร์นี้เพื่อเข้ามาแทนที่ดาร์วินนูนเยสที่มีโอกาสการย้ายทีมในตลาดซัมเมอร์เช่นกันจากนั้นครับทางนิวคาสเซิลก็ น่าจะได้รับเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวจากการย้ายของอีซัก ซึ่งจริงแล้วครับนิวคาสเซิลก็พยายามรั้งอีซักเอาไว้อยู่กับทีมต่อไปนั่นแหละ แต่ว่ามันเป็นเรื่องยากจริงๆ เพราะว่าทีมที่สนใจเนี่ยมันก็มีหลายๆทีมนะครับ แล้วก็เม็ดเงินมหาศาลก็กำลังจะเข้ามาสู่สโมสรครับทำให้นิวคาสเซิลอาจจะใจอ่อนก็ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยการดึงศูนย์หน้ารายใหม่เข้ามาแทนที่ก็ต้องมีการวางแผนกันเอาไว้นะครับ โดยที่เลียมดีแลบนี่แหละของทางเอฟสวิตเนี่ยเป็นนักเตะที่นิวคาสเซิลแสดงความสนใจอยู่ในเวลานี้ครับดีแลบวัย ยี่สิบสอง ปีครับยิงไปแล้ว สิบ ประตูในพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้กับเอฟสวิตนะครับถึงแม้ว่าผลงานส่วนตัวจะอยู่ในทิศทางที่พอใช้ได้ แต่ผลงานภาพรวมของทางสโมสรเนี่ยก็ถือว่ายังยากลำบากอยู่ แต่สุดท้ายครับนี่คือเป้าหมายที่นิวคาสเซิลต้องการ ส่วนอีกหนึ่งรายครับที่นิวคาสเซิลยังคงชื่นชอบก็คือวิกเตอร์โยเคเลสนะครับศูนย์หน้าตัวเก่งของทางลิสบอนที่ราคาก็สูง แล้วก็ได้รับความสนใจจากหลายๆทีมในยุโรปเช่นกัน ค่าสัญญาของทางโยเคเลสเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดสิบสี่ ล้านปอนด์ได้นะครับแล้วก็ผลงานของโยเคเลสเนี่ยน่าทึ่งมาก เจ้าตัวยิงไปแล้ว แปดสิบสาม ประตูนะครับจากการลงสนาม เก้าสิบเอ็ด เกมให้กับลิสบอนแล้วก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะมีหลายทีมให้ความสนใจ ส่วนในรายของจาเรลฮาโตตามรายงานล่าสุดนะครับมีการระบุว่าอาร์เซนอลมีความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับฮาโตแนวรับของอาแจ็กในตลาดซัมเมอร์นี้นะครับลิเวอร์พูลครับก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่แสดงความสนใจแบ็กรายนี้วัย สิบเก้า ปีเช่นกันนะครับแต่ว่าอาร์เซนอลก็ให้ความสนใจมานานแล้วเหมือนกันนะครับว่ากันว่าอาร์เซนอลครับมีการแสดงความสนใจติดตามผลงานของฮาโตมาเป็นระยะเวลานานราวๆ สอง ปีได้แล้ว แล้วก็พร้อมที่จะมีการปิดดีลในตลาดซัมเมอร์นี้นะครับเชลซีก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่แสดงความสนใจเช่นกันอาร์เซนอลครับต้องการผู้เล่นที่มีคุณภาพแล้วก็เรื่องของขุมกำลังเชิงลึกในตำแหน่งฟูลแบ็กให้มันดียิ่งขึ้นนะครับซึ่งนักเตะชาวดัตช์รายนี้ก็เป็นการลงทุนในแบบระยะยาวที่ทางสโมสรเนี่ยมองกันเอาไว้ เจ้าตัวมีการโชว์คุณภาพที่ดีในลีกฮอลแลนด์ออกมาในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับแล้วก็ในบอลทั่วยุโรปก็มีผลงานที่ดีเช่นกันรวมไปถึงฮาโต้มีคุณสมบัติที่จะประสบความสำเร็จในแบบระยะยาวในลีกอังกฤษได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ยังสามารถพัฒนาตัวเองให้เป็นผู้เล่นคนสำคัญของมิเกลอาร์เตต้าในอีกแบบระยะยาวเหมือนกันนะครับก็มารอติดตามกันนะฮะในเรื่องของการดึงจาเรลฮาโต้ที่ลิเวอร์พูลก็มีข่าวอย่างหนักที่ต้องการดึงมาแทนที่แอนดรูโรเบอร์สันในแบบระยะยาวส่วนทางอาร์เซนอลก็แสดงความสนใจมาราวๆสองปีแล้วเช่นกันนะครับเป็นศึกนอกสนามที่น่าสนใจมากในการดึงนักเตะรายนี้นะครับส่วนในรายของเซมิคาลิกซอยนักเตะของทางเบซิกตัสนะครับตามรายงานล่าสุดครับนิวคาสเซิลเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่ต้องการเซมิคาลิกซอยเข้าไปร่วมทีมนะครับตามรายงานจากคอร์ออฟไซด์นักเตะวัยสิบเก้าปีรายนี้ครับก็มีการพัฒนาตัวเองขึ้นมาจากทีมเยาวชนจนถึงทีมชุดใหญ่ของทางสโมสรนะครับลงเล่นอย่างต่อเนื่องให้กับทีมชุดใหญ่ไปแล้ว สามสิบเจ็ด นัดในทุกรายการนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยมีส่วนช่วยทีมประสบความสำเร็จเรื่องของการชูถ้วยเช่นเดียวกันนะครับจากผลงานของทางเด็กรายนี้นะครับก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่เจ้าตัวเนี่ยจะได้รับความสนใจ จากทีมชั้นนำในยุโรปนอกเหนือจากทางนิวคาสเซิลเราก็ยังมีอีกหลายทีมเช่นกันนิวคาสเซิลครับมีความต้องการที่จะดึงแนวรุกรายใหม่เข้ามาสู่ทีมครับหลังจากที่พวกเขาเนี่ยมีการปล่อยมิเกล อเมรอนให้กับแอตแลนตายูไนเต็ดในตลาดเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับก็มารอติดตามกันว่าดีลดังกล่าวนี้จะประสบความสำเร็จหรือไม่ส่วนในรายของซามูครับศูนย์หน้าของทาง เอฟ ซี ปอร์โตตอนนี้ก็เป็นที่สนใจของนิวคาสเซิลเชลซีแล้วก็ท็อตแนมสเปอร์ที่ต้องการศูนย์หน้าเช่นกันนะครับว่ากันว่าทางนิวคาสเซิลก็ร้อนแรงเหมือนกันนะครับเนื่องจากพวกเขาเนี่ยก็ต้องมีการมองทางเลือกเพื่อที่จะดึงเข้ามาแทนที่อเล็กซานเดอร์อีซักที่มีโอกาสย้ายออกจากทีมในตลาดซัมเมอร์นี้นะครับนิวคาสเซิลเนี่ยก็ได้มีการเล็งไปที่ศูนย์หน้าหลายคนอย่างที่มีกระแสข่าวกันออกมาแล้วก็ซามูเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง list รายชื่อที่พวกเขาสนใจนะครับซึ่งเชลซีครับก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่เคยแสดงความสนใจศูนย์หน้ารายนี้มาก่อนในตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับก็พลาดกันไปแต่ว่าตลาดซัมเมอร์นี้พวกเขาก็อาจจะกลับมาล่าตัวศูนย์หน้ารายนี้อีกครั้งในตอนนี้ครับซามูทำไปแล้ว ยี่สิบ ประตูพร้อมกับอีก สาม แอสซิสต์จากการลงสนาม สามสิบเอ็ด เกมในลีกโปรตุเกสแล้วก็ในยูฟ่ายูโรปาลีกฤดูกาลนี้นะครับผลงานก็โดดเด่นแบบต่อเนื่องสำหรับดาวินนูนเยสนะครับตามรายงานข่าว gossip จากทีมทอล์กมีการระบุว่าแอตเลติโกมาดริดกำลังพิจารณาการซื้อตัวดาวินนูนเยสศูนย์หน้าของลิเวอร์พูลในตลาดซัมเมอร์นี้นะครับทางสโมสรจากลีกสเปนก็มุ่งมั่นแล้วก็มีข่าวออกมาแบบต่อเนื่องส่วนทางลิเวอร์พูลเองก็พร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอสำหรับการดึงตัวนักเตะรายนี้เข้าไปร่วมทีมหรือว่าขายออกจากทีมนั่นเองนักเตะรายนี้ครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็ยิงประตูได้ค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็โอกาสเนี่ยก็ไม่ค่อยต่อเนื่องซึ่งทำให้ทางสโมสรเนี่ยก็เตรียมที่จะพิจารณาการขายอยู่แล้วแล้วก็นอกจากดาวินนูนเยสนะครับที่เป็นเป้าหมายของทางแอตมาดริดแล้วว่ากันว่าทางชองฟิลิปมาเตต้าของทางคริสตัลพาเลซก็อยู่ในความสนใจแอตเลติโกมาดริดเช่นกันนะครับปิดท้ายกันนะครับในรายของเฟรงกี้เดยองตามกระแสข่าวที่เป็นกระแสข่าวลือออกมาจากคอร์ดออฟไซด์นะครับระบุกันออกมาครับว่าอาร์เซนอลเชลซีลิเวอร์พูลแล้วก็ซิตี้รวมไปถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับการแจ้งเตือนจากตัวกลางหรือว่าตัวแทนของฝั่งของทางเฟรงกี้เดยองนะครับเกี่ยวกับความพร้อมของนักเตะรายนี้ก่อนที่สัญญานักเตะรายนี้จะหมดลงในตลาดซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบหก นะครับความพร้อมอาจจะหมายถึงเรื่องของการเตรียมตัวที่จะย้ายทีมนะครับมีโอกาสย้ายทีมนะในตลาดซัมเมอร์นี้หรืออาจจะเป็นในช่วงตลาดปี สองพันยี่สิบหก นะครับเนื่องจากสัญญาของนักเตะใกล้จะหมดแล้วก็ถ้าเกิดต่อสัญญาไม่ได้โอกาสการย้ายมันก็มีสูงอยู่แล้วนั่นเองนะครับก็ได้รับการแจ้งเตือนกันไปตามกระแสข่าวลือตามนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ